นะคะ ยามเย็นนะคะ มานั่งฟังเพลงเบาๆนะคะ ที่ร้านตำกระเทยทางไปสนามบินของจังหวัดขอนแก่นนี่แหละค่ะ ใกล้บ้านคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูสั่งอะไรมีน้ำผลไม้นะคะ <laughs> น้ำผลไม้ของผู้ใหญ่นะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมากนะคะ พร้อมกับอาหารยอดนิยมนะคะ ก็จะมีปลานะคะ ปลาเผาตัวนี้เลยนะคะ ตัวเบ้อเร่อนะคะ ก็จะมีผัก กัน ก็จะมีขนมจีนด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้รออาหารอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือตำเหลานะคะ ตำเหลานี่จานเบ้อเร่อเลยนะคะ ก็จะมีหลายอย่าง เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปค่ะคุณครูขอชิมอ๋อมาแล้วนะคะ นี่ค่ะตำเหลาค่ะ สดๆเลยนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยนะคะ ลองดูนะคะ นี่ค่ะตำเหลาประกอบด้วยอะไรจานนี้นะคะ เป็นจานพิเศษนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนที่จะฟังเพลงนะคะ มาดูกันก็จะมี นี่เลยมีกุ้งนะคะ สดๆเลยนะคะมีอะไรอีกมีปูนะคะ มีปูนะคะแล้วก็มีอะไรอีกนะ มีหอยนะคะมีเยอะหลายอย่างนะคะ ราคาไม่เบานะคะ แอบบอกค่ะ แอบบอก 450 ค่ะ ส่วนปลานี้ก็ยังประมาณ 200 กว่าบาท ยังไม่ถึง 300 เลยนะคะ <coughs> ดูซิว่ามันจะแซ่บแค่ไหนนะคะ ลองชิมดู อันนี้เป็นกุ้งสดๆนะคะ เดี๋ยวคุณจะชิมให้ดูนะคะ
แต่เขาทำ แต่ตอนนี้เขาหลีกเลี่ยง งานใหญ่ๆ 100 ล้าน พันล้านเนี่ย
รสชาตินุ่มลิ้นค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ
เขาก็จะ
ของแท้ต้องกินข้าวเหนียวนะคะมาที่ขอนแก่น
ไม่ต้องแข่งกันประมูล
แต่คุณครูชอบตะเกียบนะคะ ใช้ตะเกียบ
เอา
ลองดูนะคะว่ามันจะแซ่บไหม
ขายงานก็คือขายโปรเจกต์แทนที่จะประมูลให้ลดลง
โอเคค่ะ
ก็เป็น
ติดตามคลิปต่อไปนะคะ แล้วเข้ามาเจอกัน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่มา